สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมครับเรามาดูดับ10บน4สูตรหลักของเราต่อนะครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็เมื่อวานนี้ผมนำ ดับร้อยบน4สูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาดูดับ10บน4สูตรหลักนะท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมาทั้ง4สูตรนี้ดับเอาอยู่หมดเลยนะท่านผู้ชมนะถือว่าผ่านนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับทั้ง4สูตรนี้นะ เรามาดูสูตรแรกกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสูตรแรกนะ สูตรแรกใช้หมื่นบวก3นะครับ สูตรที่2ใช้10บนคูณ2บวก5สูตรที่3ใช้ร้อยบนบวกหน่วยล่างคูณ3สูตรที่4ใช้10บนบวก10ล่าง บวกหน่วยล่างแล้วก็บวก7คงที่นะครับ ก็เรามาดูสถิติกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมใช้งวดที่ออก530เป็นสถิติงวดแรกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทั้ง4สูตรนี้ ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่ก็ผ่านหมดเลยทั้ง4สูตรนะครับ ก็ถือว่า สุดยอดท่านผู้ชมนะเรามาดูสถิติกันเลยนะครับทั้ง4สูตรเลยนะครับ สำหรับสูตรเดิมที่หลุดนะท่านผู้ชม ที่ผมถอดออกก็ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ ก็คงจะยังไม่ได้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับจริงๆเขาก็เดินดีนะท่านผู้ชมก็เดินต่อนะอาจจะมีหลุด เป็นบางงวดแค่นั้นเองแต่เขาก็เดินต่อนะสำหรับ สูตร ท่านใดที่จดสูตรไว้ก็ลองไปคำนวณดูนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เอามาเทียบกับ ทั้ง4สูตรที่ยังไม่ผิดนะท่านผู้ชมจริงๆผมไปดูนี่สูตรเหล่านั้นก็ หลังจากหลุดแล้วก็ยังไม่หลุดซ้ำนะท่านผู้ชมเขาก็เดินต่ออยู่นะก็ท่านก็เอามาเทียบดูกับสูตรที่ยังไม่หลุดนะครับ ผมจะเอาเฉพาะสูตรที่ยังไม่หลุดนะมาลงมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะสูตรที่เคยหลุดก็ ท่านผู้ชมก็เก็บสูตรไว้สามารถ เอาไปคำนวณดูเองได้นะครับ นี่ก็เป็น4สูตรนะเรางวดที่ผ่านมาเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมานี่ออก336นะครับ3 3 6 3 3 6นะครับ ก็ สูตรแรกนะครับให้ดับ6สูตรที่2ให้ดับ5สูตรที่3ดับ2แล้วก็สูตรที่4ดับ4นะท่านผู้ชมนะ ดับ10 10มา3นะท่านผู้ชม3 6นะครับ3 3 6เพราะฉะนั้นก็ดับผ่านทั้ง3 4สูตรเลยนะท่านผู้ชมนะ สูตรแรกดับ6ถือว่าผ่านนะครับสูตรที่2ดับ5ผ่านนะครับสูตรที่3ดับ2ก็ผ่าน สูตรที่4ดับ4ผ่านทั้ง4สูตรนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ งวดที่ผ่านมานะ เดี๋ยวขอใส่สีหน่อยนะครับ ทีนี้เรามาคำนวณงวดวันที่1สิงหากันนะครับท่านผู้ชมครับ ว่าจะดับตัวไหนนะครับเรามาดูสูตรแรกเลยนะ สูตรแรกนี่ใช้หมื่นคูณ3เอ้ยหมื่นบวก3นะครับ หมื่นก็คือ6 6บวก3คงที่นะครับ6บวก3ก็ ดับ9ท่านผู้ชม สูตรแรกดับ9นะครับ6บวก3ก็ได้9นะสูตรที่2 10บนคูณ2บวก5 10บนก็คือ3 3 2เป็น6บวก5คงที่นะครับ6บวก5ก็ได้1ท่านผู้ชม สูตร2ดับ1นะครับ10บนคูณ2บวก5 10บนก็คือ3 3 2เป็น6บวก5นะครับ6บวก5ได้1นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่3นะสูตรที่3ใช้ร้อยบนบวก หน่วยล่างคูณ3ร้อยบนก็คือ3บวกหน่วยล่างคูณ3นะครับหน่วยล่างก็คือ1นะ1 3ได้3นะ3บวก3ก็ได้6นะ สูตรที่3ดับ6สูตรที่4นะครับ10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก7คงที่นะครับ10บนก็คือ3บวก10ล่างก็คือ2บวกหน่วยล่างก็คือ1บวก7คงที่3 2 1 7 1บวก7 1บวก7ได้8 3บวก2ได้5 5บวก8นะครับ1บวก7 1บวก7ได้8 3บวก2ได้5 5บวก8ได้3เพราะฉะนั้นดับสูตร4ดับ3นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ดับ10บน4สูตรหลักของเรานะท่านผู้ชมนะ ดับ9สูตร1ดับ9สูตร2ดับ1สูตร3ดับ6แล้วก็สูตร4ดับ3ดับ1 3 6 9นะครับ1 3 6 1 1 3 6 9นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ ขอให้เขาเดินต่อนะท่านผู้ชมนะขอให้ดับเอาอยู่นะครับเพราะว่า เท่าที่ดูนะท่านผู้ชมนะ <coughs> 1เนี่ย บอกเลยว่าติดดับบนผมด้วยท่านผู้ชมนะ1นี่ติดดับบนผมด้วย หลายสูตรเลยนะท่านผู้ชมนะทั้งสูตรระยะยาวแล้วก็สูตรอื่นๆนี่ผมเชื่อว่าดับ1ดับน่าจะดับขาดบนนะท่านผู้ชมน่าจะดับเอาอยู่นะ6นี่ดับ10บนก็ ตรงกับดับ10บนขั้นเทพท่านผู้ชมดับ6หลัก10นะ แล้วก็3ท่านผู้ชม3นี่ ก็ดับหลายสูตรนะท่านผู้ชมนะก็ชนเด่นด้วยนะ3จะยังอยู่ไหมท่านผู้ชมนะ ก็ตามสูตรดับแล้วนี่ดับหลายสูตรมากนะดับ3หลัก10นะครับมาก็อาจจะมาหลักอื่นนะท่านผู้ชมนะอาจจะไปหลักหน่วยไหมหรือยังไงหรือจะมาหลักร้อยเหมือนเดิมหรือหลัก10เหมือนเดิมท่านผู้ชม3นะทั้งดับและเด่นชนกันนะท่านผู้ชมแต่ผมก็เชื่อว่าดับน่าจะเอาอยู่เขาไม่น่าจะมาหลัก10อีกนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละชนเด่นนะใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับสำหรับเลข9ก็ชนเด่นผมอีกเหมือนกันท่านผู้ชม3กับ9นี่ชนเด่นที่หลัก10นะท่านผู้ชมนะทั้งดับทั้งเด่นเนี่ยจริงๆหลัก10ผมก็เด่น9ด้วยนะ3นี่ดับเยอะมากท่านผู้ชมหลายหลายสูตรเลยแหละนะผมก็เชื่อว่าน่าจะดับเอาอยู่นะ แต่ว่า มันเด่นเลขคี่ไงฮะหลัก10ผมงวดนี้ผมให้เด่นที่เลขคี่1กับ3นี่ผมว่าไม่น่าจะมาหลัก10ท่านผู้ชม ผมจะเน้นไปที่5 7 9นู่นนะท่านผู้ชมนะแต่ว่า9นี่ดับหลัก10ตามสูตรเนี่ยแต่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมนะก็ยัง ดับผมก็ยัง ไม่ครบ 100% นะยังมีอีกหลายสูตรอยู่เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนแต่ว่า9นี่ก็เด่นหลัก10อยู่เหมือนกันแต่ก็มาดูอีกทีหนึ่งนะถึงแม้เขาจะติดดับก็ตามนะครับ ดับ1 3 6 9ท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยววันสรุปมาดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือ1กับ6เนี่ยไม่น่าจะมาหลัก10แล้วท่านผู้ชม3กับ9นี่ ทั้งชนเด่นด้วยทั้งเด่นและดับท่านผู้ชมเดี๋ยววันสรุปเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยครับ สูตรนี้นี่ดับ14สูตรนี่ยังไม่หลุดท่านผู้ชมนะถือว่าเดินดีนะผมเชื่อว่าเขาจะเดินต่อไหมท่านผู้ชมก็คือดับเอาอยู่นะเนี่ยยังไม่หลุดเลยเนี่ย1 3 6 9ก็ขอให้เขาดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเด่นอยู่5กับ7สำหรับหลัก4นะ ถ้าสูตรดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะถ้าชนเด่นของท่านก็เลือกเด่นนะครับท่านผู้ชมครับ ชอบสูตรไหนก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้ทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะ เลือกนำไปใช้ตามใจท่านเลยนะครับชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นไปใช้ถ้าไม่แน่ใจก็ไม่ต้องนะท่านผู้ชมนะผมเพียงเอาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกส่วนของผมจะสรุปในวันสรุปจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทั้ง3และ9เนี่ย เขาชนเด่นของผมเลยงวดนี้ท่านผู้ชม3ก็ชนเด่นบนนะ9ก็เด่นบนนะท่านผู้ชมนะ ก็นำไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ